สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะในยุคที่ประเทศไทยนะคะกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย กิจกรรมหรือการดำเนินงานภาคเกษตรกรรม ก็กำลังปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้รับการสานต่อโดยคนรุ่นใหม่ โดยการนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาผสานกับภูมิปัญญาในพื้นที่ จนเกิดเป็นโครงการดีๆที่สามารถแบ่งปันไปสู่พื้นที่อื่นๆได้ค่ะ ดังเช่นที่ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการปลูกและก็แปรรูปผักเชียงดาอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตอนนี้นะคะมีคุณสิริขวัญจันทราศรีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาช่วยคุณแม่วิไลวรรณจันทราศรีในการดูแลแล้วก็ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ และเวลานี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสิริขวัญคะก่อนที่จะได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้เนี่ยที่บ้านของเราประกอบอาชีพอะไรกันมาก่อนคะ
ที่บ้านจะทำปศุสัตว์ค่ะเลี้ยงไก่พันเนื้อค่ะ
อืมเลี้ยงไก่ไม่ได้ทำเกษตรกรรมแบบนี้
ค่ะ ไม่ไม่ไม่โดยตรงค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเลี้ยงไก่คุณพ่อคุณแม่ก็ทำเกษตรกรรมปลูกพืชเศรษฐกิจที่บ้านเนี่ยค่ะ อย่างเช่นปลูกข้าวปลูกหอม
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแล้วจากที่ครอบครัวค่ะเคยเลี้ยงไก่นะคะเป็นไก่พันเนื้อซึ่งมันคนละเรื่องกับการปลูกต้นไม้เลยเป็นงานด้านปศุสัตว์แล้วอยู่ก็มาทำการเกษตรแบบนี้ค่ะเราได้ไปศึกษาหาความรู้หรือว่ามีความรู้ด้านการเกษตรมาก่อนหรือเปล่าคะแล้วไปหาความรู้เพิ่มเติมจากที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าเน้นในเรื่องของผักเชียงดาเลยจะเป็นผักที่ขึ้นตามรั้วอยู่แล้วแถวบ้านเราก็คือนำมาประกอบอาหารแต่ยังไม่ได้เป็นพืชที่จะสร้างรายได้
ผักเชียงดาเป็นพืชท้องถิ่น
ใช่ค่ะก็คือชาวบ้านนำมาปลูกอาหารถ้าเกิดเขาขึ้นเยอะเกินไปรกเกินไปชาวบ้านก็ฟันทิ้ง
อืมอืมค่ะ โอ้
ยังไม่มีคุณค่า
ค่ะ
ที่จะสร้างเม็ดเงินให้อย่างเงี้ยค่ะการปลูกเพื่อการประกอบอาชีพก็คือพอมีหมู่บ้านข้างเคียงบ้างได้ยินบ้างที่เขาปลูกแต่ว่ายังไม่เน้นเรื่องของการแปรรูปส่วนมากจะปลูกส่งร้านอาหาร เก็บยอดส่งร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะไปส่งร้านอาหารนี่เขาเอาไปทำเมนูอะไรคะเนี่ย
เป็นผัดค่ะผัดผักเชียงดาใส่ไข่แกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้งถ้าเมนูเมนูขึ้นโต๊ะของร้านอาหารนะคะแต่ถ้าอย่างเราเราก็คือง่ายๆก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกทานได้
อืม พอเริ่มจากการเปลี่ยนละนอกจากเอาใบไปส่งตามร้านอาหารเอาใบมารับประทานอย่างเดียว เราได้มีการแปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้นี่ไปอบรมมาหรือเปล่าคะหรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาจากที่ไหนคะ
คือเอ่อทางทางศูนย์ห้วยฮ่องไคร้อะค่ะจะมีโครงการ ประชาสัมพันธ์ให้กับหมู่บ้านรอบศูนย์
อืม
หมู่บ้านของเราจะเป็นหมู่บ้านในเขตบริการของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้
อืมค่ะ
ทางผู้ใหญ่บ้านก็มาประชาสัมพันธ์ว่ามีโครงการอบรมการแปรรูปผักเชียงดาแล้วตอนนั้นก็คือคุณแม่ทำอาชีพเลี้ยงไก่อยู่ใช่ไหมคะก็จะมีจ้างน้องให้มาดูแลจ้างน้องคนงานให้มาดูแลให้แกก็ว่างงานช่วงกลางวันก็คือไม่ได้ออกไปดูแลแกก็เลยสมัครเข้าไปอบรมเลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะทางศูนย์ก็จะสอนการแปรรูปเป็นชาผักเชียงดาหมายถึงเอาผักเชียงดามาบรรจุในซองชาก็เลยเรียกว่าชาผักเชียงดา
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยได้ความรู้จากตรงนั้นค่ะ
อืม ก็คือคุณแม่ได้ไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ในเรื่องของการทำชาผักเชียงดา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วขั้นตอนมันยุ่งยากไหมคะในการทำชาเชียงดาเนี่ยค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็คือทำทำตามวิธีบ้านๆเลยค่ะอย่างเริ่มแรกก็คือเรายังไม่ได้ไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของ คือไม่ได้จริงจังถึงขั้นจะทำการตลาดขนาดนี้
ค่ะ
เวลาคั่วผักเชียงดาก็คือทำตามที่สูตรแนะนำเลย คั่วกับเตาอังโลค่ะแล้วก็มีหม้อกระทะตั้งไฟคั่วใช้มือคน
อืม
แล้วก็เป็น
อืม นึกออก
ปรับเปลี่ยนมาเป็นทัพพีด้ามไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนคั่วกันก่อนลองลองลองผิดลองถูกกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ยากเลยค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสิริขวัญไม่ได้ไปอบรมมาเอง แต่ว่าคุณแม่ไปอบรมและเอามาถ่ายทอดต่อให้เรา
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่เอามาสอนอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า พอ พอคุณแม่เอามาสอนแล้วทำไมทีนี้ถึงคิดจะทำจริงจังล่ะคะ
ก็คือนอกจากที่แม่จะได้ไปอบรมขั้นตอนวิธีแล้วอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะ
ค่ะ
เขาก็จะสอนเกี่ยวกับสรรพคุณประโยชน์ของผักเชียงดาว่าทำไมทำไมถึงสนับสนุนเกี่ยวกับผักเชียงดา
อืม
ค่ะคุณแม่ก็เริ่มเอามาทำที่บ้านแล้วก็ได้อุปกรณ์สนับสนุนจากห้วยฮ่องไคร้มาอย่างเช่นเอ่อซองชาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มทำแล้วก็เอาไปแจกแจกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการจะรักษาเกี่ยวกับเบาหวานความดันไขมัน
อืมเขามีสรรพคุณตรงนี้ด้วย
ค่ะลุงป้าป้าชาวบ้านแถวบ้าน ใช่ค่ะและเด่นของเขาเลยก็จะมีกรดจิมนีที่ไปช่วยเรื่องการปรับลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเกือบทุกท่านทานแล้วได้ผลตอบรับที่ดีขึ้น
คือน้ำตาลลดลงใช่ไหม
ใช่น้ำตาลลดลงความดัน
อืม
ลดลงไขมันลดลงนอนหลับสบายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้เราไม่ได้มาพูดกันโดยที่ไม่มีการรับรองนะคะ เรื่องของสรรพคุณทางยาเนี่ยเขาเป็นที่ยอมรับทางด้านเภสัชกรรมอยู่แล้วด้วยนะในผักเชียงดา
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ทดลองทำและไปให้กลุ่มเป้าหมายได้ลองชิม แล้วก็เรารู้แล้วว่าผลตอบรับมันดีแน่นอน หลังจากนั้นเห็นบอกว่าเริ่มมีการต่อยอด เริ่ม
ค่ะ
สร้างช่องทางหารายได้ตรงนี้คุณสิริขวัญทำไงบ้างคะ
พอจากที่เอ่อหลายๆท่านทานแล้วเห็นผลขึ้นก็จะกลับมาโดยการขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะด้วยความเกรงใจบ้างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มก็เลยเริ่มมองเห็นช่องทาง
ค่ะ
ช่องทางตอนแรกก็คือตอนนั้นเอ่อรู้สึกว่า Facebook กำลังกำลังเริ่มเป็นที่นิยม
ค่ะ
แล้วก็จะมีตามกลุ่มอย่างอย่างเช่นที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะก็จะมีกลุ่มตลาดเชียงใหม่ตลาดขายของออนไลน์ ก็เริ่มเอาตัวสินค้า ซึ่งตอนนั้นเอ่อเขาเรียกว่าฉลากผลิตภัณฑ์นะคะจะได้รับมาจากห้วยฮ่องไคร้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มแบบบรรจุเป็นแพ็กเกจตามที่ตามที่อาจารย์ที่ศูนย์แนะนำมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเอามาโพสต์ตามกลุ่ม
อืม
ก็มีคนสนใจเริ่ม เอาใส่มอเตอร์ไซค์เอาไปส่งแถวแถวเชียงใหม่ ปรากฏว่าเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นก็เลยมองเห็นอีกช่องทางหนึ่ง แล้วบังเอิญไปเรียนรู้ว่ามีการขายผ่าน Facebook ขายออนไลน์ เริ่มมีการเอ่อเข้าถึงการยิงแอดยิงโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นจุดจุดเปลี่ยนจริงๆเลย
อืม
จนจนเริ่มจนเริ่มกลับมาทำอย่างจริงจัง ก็เลยลาออกจากงานประจำแล้วก็มาจับตัวนี้ช่วยคุณแม่อย่างจริงจังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็มาช่วยคุณแม่ดูแลอยู่ที่ศูนย์นี้โดยเราเป็นเหมือนผู้บริหารด้านการตลาดไกลๆเลยนะแบบนี้เนี่ย ค่ะ แล้วหลังจากที่ตรงนี้ค่ะได้เปิดศูนย์อย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยที่มีทางท่านเลขาธิการกปรกับคณะเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยวันนั้นท่านเลขาธิการกปรได้พูดคุยอะไรกับเราหรือว่าให้กำลังใจอะไรกับทางศูนย์ของเราบ้างไหมคะ
ก็ให้ค่ะ ท่านก็พูดให้กำลังใจแสดงความยินดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ให้กำลังใจแล้วก็ก็ยังเอ่อแนะนำช่องทางการตลาดเพิ่มเติมจากที่เราทำอยู่
อืม อื
ให้แนวคิดเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตจำได้เลยที่ท่านจะเน้นก็คือให้เราเหมือนกับน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงรเก้ามาใช้ในการประกอบอาชีพแล้วก็การดำเนินชีวิตของเรา
ม
แล้วที่ท่านจะเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วคืออาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถพึ่งตนเองได้ ก็ให้ช่วยเหลือคนข้างหลังด้วย อย่างเช่นชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ กระจายงานเผยแพร่ความรู้ช่วยสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วย
อืม อันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะ ตรงนี้เราตั้งเป็นศูนย์นะคะ
ค่ะ ใช่
ที่เป็นศูนย์เครือข่าย
ค่ะ
ทำให้เราเข้มแข็ง แล้วชุมชนเราก็เข้มแข็ง
ค่ะ
แสดงว่าชาวบ้านในพื้นที่นี่ก็มาร่วมกันมาทำงานอยู่ในในศูนย์นี้หลายท่านเลยสิคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เอ่อการปลูกผักเอามาขายให้กับที่บ้าน
อืม
เพราะว่าของเราคือเราจะเน้นเอาผักในชุมชนก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะไปขอซื้อจากจากนอกชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องให้คนในชุมชนมีรายได้ก่อน
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการช่วยสร้างอาชีพสร้างเอ่อคนในชุมชนมาช่วยเราทำงาน
ค่ะ นอกจากที่ทางศูนย์นะคะ ได้มีการผลิตชาผักเชียงดาแล้ว เห็นว่าตอนนี้ยังมีเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีการแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะ ณ เวลานี้
เอ่อมีชาแล้วก็ทำเป็นแคปซูลค่ะ ผงผักเชียงดาอัดแคปซูล
อืม ผงผักเชียงดาอัดแคปซูล อันนี้มันดียังไงอ่ะ อัดเป็นแคปซูล
เอ่อเหมือนสรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าจะง่ายกลุ่มลูกค้าจะจะชอบตรงที่สะดวกในการรับประทานพกพาง่ายอย่างบางท่านคือ
อืม อ๋อ
ไม่มีเวลาที่จะมาจิบน้ำร้อนตอนเช้าแช่แช่ชาดื่มเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะใช้เป็นแคปซูลค่ะ
อ่า
จะสะดวกค่ะผลตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะพอๆกับการทำชา
อืม อืม นอกจากตรงนี้แล้วนะคะ มีผลดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเกิดขึ้นกับชุมชนบางคนบอกว่าฟังแล้วดูน่าสนใจนะคะ อยากไปเยี่ยมชม อยากไปเรียนรู้ที่ศูนย์ หรือว่าไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แปรรูปผักเชียงดา ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ คุณสิริขวัญ
เอ่อหลักๆเลยตอนนี้เราจะมีเอ่อเพจของของร้านนะคะ search เข้าไปชื่อว่าสมุนไพรบ้านยายโคตรดีสามารถติดต่อได้เข้ามาได้ในทุกเพจเลยค่ะ
อืม สมุนไพรบ้านยายคนดี
ใช่ค่ะฝากเบอร์ติดต่อนะคะก็จะเป็นติดต่อติดต่อในในตรงเลยก็จะเป็นศูนย์หกสี่ สองสองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ได้รับมาจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ องค์ความรู้ที่คุณแม่รับมา แล้วนำมาส่งต่อให้เรามาต่อยอดสร้างรายได้ตรงนี้เนี่ย ณ วันนี้เนี่ยมันส่งผลกับเรากับชีวิตแล้วก็ครอบครัวยังไงบ้างคะ
เอ่อถือว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่ตัดสินใจเข้าไป อบรมถ้าสมมุติว่าวันนั้นคุณแม่ไม่ได้เข้าไปอบรมก็คือจะไม่มีจุดเริ่มต้น จะไม่เกิดจุดเริ่มต้นตรงนี้เลย ลูกได้กลับมาอยู่ที่บ้านรวมถึงน้องสาวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลับมาอยู่ที่บ้านช่วยกันทำงานที่บ้านคุณแม่ก็ได้วางมือจากธุรกิจที่ เลี้ยงไก่โดยที่เราต้องได้จ้างจ้างคนงานไม่สามารถไปดูแลได้เต็มที่ตอนนี้คุณแม่ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ได้ดูแลตัวเองเราก็ได้อยู่ที่บ้าน
อืม
ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่อันนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับครอบครัวเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ได้อยู่
ค่ะ
ร่วมกันโดยที่ใช้เวลาพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ แล้วเราก็มีรายได้ที่ยั่งยืนด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสิริขวัญนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมอีกแง่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่าย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ที่สามารถแบ่งปันองค์ความรู้ แล้วก็ยังทำให้ครอบครัวแล้วก็ชุมชนเข้มแข็งขอบคุณคุณสิริขวัญนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลัง ก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะ ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ